เมื่อรถมาจอด ฉันก็เพิ่งจะรู้สึกตัว พวกเรามาถึงชายฝั่งซิลเวอร์แล้ว มีรถหรูจอดอยู่ข้างๆรถของลุค ใครจะรวยขนาดมาตากลมริมแม่น้ำในอากาศหนาวๆแบบนี้ เมื่อกลับมาที่จุดเกิดเหตุ ความรู้สึกมากมายก็ผุดขึ้นมา ฉันจำได้ว่าวันนั้นฉันลากชุดแต่งงานที่หนักอึ้ง เดินผ่านริมน้ำด้วยหัวใจที่แตกสลาย ถึงแม้ว่าฉันจะเกลียดเขา แต่ความรักที่สั่งสมมานานหลายปี ก็ไม่ใช่ว่าจะลืมได้ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ การที่เขาหนีออกจากงานแต่งงานทำให้ฉันทั้งตกใจ ทั้งโกรธ แต่ที่รู้สึกมากที่สุดคือความผิดหวัง ในที่สุด ระหว่างฉันกับแอนนา เขาก็เลือกแอนนา การที่เขาเดินจากไปทำให้ฉันมีเหตุผลที่จะเกลียดเขา ตอนนั้นฉันรู้สึกชาไปหมด ฉันไม่แม้แต่จะสังเกตเห็นว่ามีคนมาอยู่ข้างหลัง จนกระทั่งโดนมีดแทงเข้าที่หลังอย่างรวดเร็ว ฉันก้มลงมองก็เห็นมีดปักอยู่ที่ตัว ฉันตกใจมาก ฉันยังจำจุดที่ล้มลงได้อยู่เลย ฉันไม่ได้รู้สึกเจ็บ แต่ก็ยังเผลอเอามือไปจับแผล เมื่อคืนฉันเสียเลือดไปเยอะ มันคงโดนน้ำพัดไปหมดแล้ว ฉันมองหาอย่างละเอียดอีกที มันไม่มีโทรศัพท์หรือของอย่างอื่นที่อาจจะตกลงไปในน้ำ ลุงคาร์เตอร์ คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เสียงของลุคปลุกฉันให้ตื่นจากภวังค์ ฉันเงยหน้าขึ้น ก็เห็นคาร์เตอร์นั่งอยู่บนรถเข็นข้างแม่น้ำ เสื้อโค้ทขนสัตว์สีดำยิ่งขับให้ผิวที่ขาวซีดของเขาดูเย็นชา ใบหน้าหล่อเหลาราวกับเทพเจ้าปรากฏขึ้น แค่มองคาร์เตอร์ก็ทำให้ฉันรู้สึกหนาวไปถึงขั้วหัวใจ เขาเป็นลูกที่เกิดจากเจฟฟรีย์โบตัน ปู่ของลุค ที่ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนหนึ่งตอนไปต่างประเทศ หน้าตาของเขาเหมือนกับแม่ที่เป็นคนต่างชาติ เขามีผมทองและตาสีฟ้า หล่อเหลาและน่ากลัว ถึงแม้ว่าเจฟฟรีย์จะรับรองเขาในภายหลัง แต่คาร์เตอร์ก็เป็นแค่ลูกนอกสมรส ถูกเลี้ยงดูอยู่ที่ต่างประเทศ นานๆทีถึงจะกลับมา เขาอายุไม่ได้ห่างจากลุคมาก แต่กลับมีออร่าเย็นชาจนน่ากลัว ตั้งแต่เจอเขาครั้งแรก ฉันก็กลัวเขาแล้ว แต่โชคชะตาชอบเล่นตลกกับฉัน หลายครั้งที่ฉันตกอยู่ในอันตราย ก็เป็นคาร์เตอร์ที่ช่วยฉันไว้ อย่างตอนที่เจอสึนามิ ฉันคิดว่าตัวเองคงตายในทะเลแล้ว แต่เรือของเขาก็ผ่านมาพอดี เขาก็เลยให้คนช่วยฉัน และพาฉันกลับไปที่คฤหาสน์แซนเดอร์ ฉันเขียนบัตรเชิญงานแต่งงานด้วยตัวเอง แถมยังเลือกของขวัญอย่างดี เพื่อส่งไปให้เขาที่ต่างประเทศ ฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นคนเก่งเรื่องธุรกิจ เขาแยกตัวออกมาจากตระกูลโบตัน และกลายเป็นดาวรุ่งในวงการธุรกิจ เขาไม่ถูกกับตระกูลโบตัน ฉันก็เลยไม่คิดว่าเขาจะมางานแต่งงาน คาร์เตอร์เงยหน้าขึ้นมองลุคด้วยแววตาเย็นชา ฉันต้องรายงานนายด้วยเหรอ ลุคก็กลัวคาร์เตอร์ ผู้ชายที่ขาพิการแต่โหดเหี้ยมคนนี้ด้วยเหมือนกัน ไม่ต้องหรอกครับลุงคาร์เตอร์ ผมแค่สงสัยว่าลุงคาร์เตอร์มาตากลมริมแม่น้ำทำไม ท่ามกลางอากาศหนาวๆแบบนี้ คาร์เตอร์ยิ้มมุมปาก ฉันก็สงสัยเหมือนกัน ทำไมนายไม่ไปอยู่กับภรรยาใหม่ของนาย แต่กลับมาตากลมที่นี่ อย่าล้อเล่นสิลุงคาร์เตอร์ โคลอี้อารมณ์แปรปรวนน่ะ ตอนนี้เขากำลังงอนผมอยู่ ฉันเห็นแววตาเยาะเย้ยของคาร์เตอร์ ฉันว่าไม่ใช่เรื่องงอนหรอก เธอตาบอดถึงได้ไปแต่งงานกับขยะอย่างนาย ลุงคาร์เตอร์ ลุคมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที แต่คาร์เตอร์ไม่ได้สนใจเขา แล้วสั่งอย่างสบายๆ ดาเมียน ไปกันเถอะ ผู้ชายที่อยู่ข้างหลังเขาที่สูงเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และมีรอยแผลเป็นที่ครู ก็เข็นรถเข็นไปตามทางที่ขรุขระ ลุคกำหมัดแน่น พลางมองคาร์เตอร์ที่กำลังจากไป ก่อนจะพูดว่า ลุงคาร์เตอร์ คนที่แต่งงานกับผมคือโคลอี้ ฉันสับสนไปหมด ไม่เข้าใจเลยว่าอยู่ดีเขาถึงพูดแบบนั้น ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคาร์เตอร์อะไรเลย